สวัสดีค่ะ วันนี้หมอซาร่าจะพามาแนะนำรีเทนเนอร์อีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองติดตามดู ซึ่งรีเทนเนอร์ชนิดนี้นะคะ เป็นรีเทนเนอร์ที่สามารถใส่ยาง chain ได้ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ เป็นรีเทนเนอร์ชนิดที่ใส่ฟันได้นะคะ แล้วก็จะเป็นใส่ chain ได้นะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ในช่องปากกันค่ะในคนไข้อ้าปากนะคะ อันนี้คือก่อนใส่นะคะทุกคน หลังจากนั้นหมอก็ใส่ลงไป คนไข้กัดฟันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่หลังจากที่เราใส่รีเทนเนอร์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ หมอมีอีกเคสหนึ่งให้ชมกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างรีเทนเนอร์นะคะ